ก็มาอีกเรือนแล้วนะครับ ตัว ROLEX DAYTONA Cosmograph เรือนนี้นะครับ ก็ลูกค้านำมาด้วยอาการการเดินผิดปกตินะครับ ก็เบื้องต้นเดี๋ยวทำการเปิดตรวจเช็คตัวเครื่องด้านในก่อนว่ามีปัญหาตัวเครื่องการเดินเป็นยังไงบ้าง อันนี้เพิ่มเติมก็คือลูกค้าเนี่ยมีแจ้งว่าใช้งานหนักนะครับ มีเรื่องของการสะเทือนแล้วก็กระแทกทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีปัญหาการเดินด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวมาเปิดตรวจเช็คข้างในดูก่อนนะครับ จากการตรวจเช็คนะครับ ก็พบว่าเนี่ยตัวเครื่องมีการเดินมีปัญหานะครับ มีอาการหยุดเดินร่วมด้วยนะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกับตัวกลไกข้างในเนี่ยมีการถูกกระแทกสะเทือนมานะครับ แล้วก็ทำให้ตัวชุด balance เนี่ยเขาทำงานผิดปกตินะครับ เบื้องต้นก็จะต้องทำการถอด ตรวจสอบอะไหล่ทุกชิ้นก่อนนะครับ แล้วก็ทำการล้างโอเวอร์ฮอลทางระบบเลยนะครับ ลองเข้าเครื่องเช็คตัววัดการเดินแล้วเนี่ยปรากฏว่าวัดก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของการหยุดเดินนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะวัดค่าการเดินได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็อยาก ให้ทำการขัดพวกสายตัวเรือนนะครับ ให้ออกมาสวยงามเหมือนเดิม ตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ว่าทำออกมาแล้วเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนค่าการเดินเป็นยังไง แล้วก็ปัญหาเนี่ยที่เราเจอนะครับ ระหว่างที่ทำการ service เนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ ตัวนี้จะมาสรุปกันตอนเสร็จแล้วอีกทีหนึ่งนะครับ